สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Atlantica Server Ragnarok ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่ง dungeon ที่น่าสนใจที่ทำให้ได้ค่าประสบการณ์เยอะมากๆนะคะ หลังจากเลเวล 160 นะคะ เพื่อนๆควรจะต้องลง dungeon นี้ในทุกๆวันเลยนะคะ dungeon ที่จะพูดถึงก็คือ dungeon Honey Jar นะคะเพื่อนๆ โดยที่เพื่อนๆจะได้กุญแจในช่วงเริ่มต้นเลเวล 100 นะคะ ของ dungeon นี้จำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนๆจะต้องหากุญแจเพื่อจะใช้งาน dungeon เองเลยนะคะ กุญแจก็จะได้จากหลายทางมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการนำเหรียญโทเค็นต่างๆนะคะ ไปแลกอยู่ที่ใน Marketplace นะคะเพื่อนๆ อีกวิธีหนึ่งคือนำแต้มจากการตกปลานะคะ ไปแลกกุญแจได้เช่นเดียวกันเนาะ อยากจะแนะนำวิธีนี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนได้ปลามาเรียบร้อยเพื่อนๆก็ไปแลกแต้มอยู่ที่บาซานะคะ teleport มาบาซาแล้วก็มาที่NPC ท่านนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะนำปลาที่เรามีนะคะมาแลกเปลี่ยนเป็นแต้ม เพื่อที่จะนำแต้มไปแลกเปลี่ยนเป็นกุญแจใช้งาน dungeon นะคะ เมื่อเรามีแต้มพอเราก็มาแลกที่ NPC ท่านนี้เลยนะคะ โดยที่กุญแจ Honey Jar ก็จะใช้อยู่ 5,000 แต้มค่ะ เมื่อเราได้กุญแจมาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คลิกขวาใช้งาน dungeon ได้เลยนะคะ สิ่งสำคัญมากๆนะคะเพื่อนๆก่อนเข้า dungeon เพื่อนๆรับภารกิจกับ NPC ที่อยู่ข้างหน้า dungeon ก่อนนะคะ โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่เลเวล 160 170 แล้วก็ 180 นะคะ โดย quest ก็จะเป็นการกำจัด monster นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเพื่อนๆก็กำจัด monster ได้เลยค่ะ monster ก็ไม่ค่อยยากจนเกินไปนะคะ แนะนำให้ทำนะคะ ตั้งแต่เลเวล 160 คือ quest นี้จะช่วยให้เพื่อนๆได้ EXP ที่เยอะมากๆเลยค่ะ เมื่อกำจัด monster ภารกิจเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ส่ง quest ได้เลยค่ะ quest จะให้ ticket มานะคะ เป็นตั๋ว กดเพื่อได้ EXP เลยนะคะเพื่อนๆ EXP 1 ล้านล้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดูเลยนะคะเพื่อนๆว่าจะขึ้นมาเยอะไหม เห็นไหมคะเพื่อนขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วน ticket อีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะไว้ใช้ในการกดเพิ่ม EXP ให้กับทหารรับจ้างนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้กับทหารรับจ้างใน Formation ได้เลยเนาะสำหรับ dungeon นี้ก็ที่น่าสนใจก็จะประมาณนี้นะคะ อย่างหนึ่งนะคะ dungeon นี้จะ drop หิน Enchant Stone นะคะ ขั้น 6 นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พวกกล่องต่างๆสำหรับเพื่อนๆอยากจะหากล่องไปใส่ในแจ็คพอตนะคะ ก็แนะนำ dungeon นี้เลยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ถ้าเพื่อนๆสนใจสอบถามอะไรก็ ทักไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ